โอเคหนึ่งหนึ่งสองนะครับ จี อี เอ ก็ จะไปงานบวชแต่ย่าให้มาถ่ายก็ ดีใจนะฮะ ลอรี่กับขบวนอะไรครับเนี่ย จี อี เอ นะฮะไม่ได้ใส่แมสมาซะด้วยไม่เป็นไรนะครับ โหเอามาถ่ายแดดตรงนี้ก็ร้อนเนาะ จี อี เอ โอ้โห สี่ห้าห้าศูนย์นะครับ ข้างหน้าพวงมาลัยยังอยู่อีกข้างหนึ่งหายไปนะฮะ เนี่ยตรงเนี้ย ข้างๆคนขับสองเนี่ยยังมีพวงมาลัยอยู่นะครับ แต่คนขับทางหนึ่งทางนู้นไม่มีนะฮะหายไป ก็ถือว่าห้อยพวงมาลัยตอนที่ หัวรถจักรออกลงวาระหนักมาใหม่ๆนะครับตอนนั้น ตอนนี้ก็เริ่มเหี่ยวแล้ว อีกหน่อยคงเอาออกแหละ แปลว่าล้อดีหนึ่งหนึ่งหนึ่งนี่แน่เลยท่านผู้ชม อาจจะไม่ได้ถ่ายขบวนเจ็ดนะครับเพราะว่า พอถ่ายสองขบวนนี้เสร็จเนี่ย
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง
ไปงานบวชเลยลงคลิปก่อนแล้วก็ไปงานบวชนะครับ
ผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนได้ครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่หนึ่งหนึ่งสองแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน